โลกนี้คือมายา ใช้ประโยชน์อย่างไรดี วันนี้จริงๆผมตระหนักแล้วว่าไม่ควรทำคลิปแล้วไปพักผ่อนดีกว่า แต่ทีนี้เนี่ย มาคิดไปคิดมาเป็นน่าจะเป็นประโยชน์นะไอเดียเนี้ย ผมว่าช่วยคนได้เยอะมาก นะ ลองเอาไปใช้ดูผมไม่รู้จะคิดหัวข้อยังไงให้ดึงดูดคนมาอ่านเยอะๆ แต่ไม่เป็นไรผมถือว่าเป็นของดี ใครได้ก็เอาไปใช้ นะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์ที่สุดแต่ผมว่ามันช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้นมากๆนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนช่องโอนเงินที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ของ YouTube นะครับหรือ Super Thanks มาได้นะครับ คือมันเริ่มจาก เอางี้เอาประเด็นที่เห็นชัดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเล่าที่มาดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลาคุณอะ อย่างบอสณวัฒน์เนี่ย เขาใช้ PR แบบไม่รู้จะเรียกว่าแบ้ PR อะไรแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสตอรี่ส้มหรืออะไรแบบนี้ หรือการพูดนู่นพูดนี่นะแต่เขาจะไม่แรงที่สุดนะเขาจะแรงระดับหนึ่งนะ แล้วมันก็มีกระแสนู่นนี่นั่นมา ก็เท่ากับว่าให้นางงามเขามีแสงด้วยนะแต่เขาใช้หลายอย่างผสมกันนะ ทั้งแบบว่าการ ไปดิวกับคนนั้นคนนี้นะมีกระแสก็จับนู่นจับนี่อะไรเงี้ยคดีแตงโมหรือว่า อะไรอะเบิ้ลปทุมราชหรือว่าอื่นๆ ใช่ไหมอันนี้คือเชิงบวก นะหรือใครจะเชิงลบก็แล้วแต่แต่ผมมองว่าเป็นเชิงบวก แต่ว่าเคสที่ลบๆบางอันก็มีแต่นั่นแหละมันเสริมนะอันนี้ขอยกตัวอย่างนะใครที่ไม่ได้อยู่วงการนางงามก็ต้องขออภัยนะแต่คุณลองไปดูนะยิ่งตอนนี้มีคนบอกภาพลักษณ์องค์กรเสียผมก็ไม่รู้สึกว่าอย่างนั้นนะไม่ได้เพราะผมเข้าข้างนะเพราะว่าผมเป็นผู้ถือหุ้นแต่ว่าผมจะไม่ปกป้องผมต้องพยายามดูว่าเฮ้ยมันกระทบจริงไหม อะไรเงี้ยแต่ว่าดูแล้วมันไม่น่ากระทบไงแต่มันมีข้อดีคือมีแฟนคลับมาปกป้องกันเยอะมาก แต่สุดท้ายแฟนคลับเนี่ยก็อาจจะไปกดตะกร้ากันอีกนะ อันเนี้ย มันก็ถือว่าเป็น เชิง พลังลบเชิงบวก อ่ะแต่ถ้าเกิดคุณไปหาไปปั่นกระแส แบบว่าแล้วไปแบบลบๆมากๆอันนี้ผมว่าอันตรายนะอาจจะได้ประโยชน์แต่สุดท้ายมันเป็นการกระทำที่มีความเสี่ยงสูง นะผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันพวก IO เงี้ย ผมว่าทางที่ดีไม่ควรใช้อย่างบอสเนี่ยผมว่าไม่ได้ใช้นะแต่นั่นแหละแกอาจจะทำไปโดยไม่รู้ตัวแต่ตรงนี้ก็คือการใช้ประโยชน์จากมายาแบบนึง นะครับ ทีนี้เหมือนกับหุ้นเนี่ยนะ เราไปยึดติดในเรื่องพื้นฐานซึ่งบางทีมันขาลงเยอะมากโอเคมันอาจจะดีดกลับก็ได้แต่ผมมองว่าควรจะมาซื้อตอนดีดกลับดีกว่าแล้วผมก็เสียเวลาชีวิตไปกับหุ้นขาลงเยอะมาก นะตอนนี้ผมปลดปล่อยแล้ว นะครับแต่ก็ยังกลัวนะว่าจะไปตกหล่มแต่ไม่เป็นไร นะถ้าผิดคัดร้อยไปดีกว่านะผมมองนะต่อให้มันเด้งใส่หน้าก็ไม่เป็นไรนะผมว่าแบบนี้ดีกว่านะอย่าไปยึดติดมายา นะหรือว่ามายาของการทำงานหนัก ผมยังเชื่อว่าการทำงานหนักเป็นดีแต่ถ้าต้องใช้ความพยายามเยอะเกินไปนะ แปลว่าคุณไปผิดทาง คุณอาจจะต้องเปลี่ยนอาชีพ หรืออย่างน้อย ถ้าการเงินมันยังจำเป็น คุณก็เอาตรงนั้นไปก่อนแล้วหาทางโยกย้าย อย่าไปทนเยอะ อันนี้คือประสบการณ์ชีวิตนะ แล้วผมจะนำมาปรับใช้ในชีวิตอีกหลายหลายด้าน ต้องตัดทิ้งไปให้เยอะ นะครับ มีบางอย่างนะ อย่างสมมติว่าผมคุยผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ก็กำลังคิดอยู่ เอ๊ะ จะคุยต่อไหม เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้มีเวลาชีวิตมากนะ ปรากฏว่าสุดท้ายเธอก็ไม่รับสาย แต่ว่าสุดท้ายถ้าผมไปตื้อก็อาจจะได้ แต่ผมรู้สึกว่า ไม่เป็นไร แต่อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยนะ แต่แบบ นั่นแหละ คือมันมีหลายเรื่อง คือผมกำลังจะรู้ว่า แต่ผมอะยังประยุกต์ใช้ได้ไม่เต็มที่นะ บางทีก็ตัดได้ บางทีก็ตัดไม่ได้ หมายถึงเรื่องทุกเรื่องเลยนะ ผมว่าถ้าเราเคลียร์เรื่องที่มันต้องใช้ความพยายามไป ไม่ใช่ว่าขี้เกียจนะ แต่หมายว่าอะไรที่มันดูแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นการจมปักมากกว่าเนี่ยนะ มันคือมายา จริงๆอะ อะไรที่ทำแล้วราบรื่นก็อาจจะเป็นมายาถ้าตามหลักพุทธไง แต่ผมไม่ไปโลกุตระถึงแบบนั้น ผมมองว่า หลายอย่างถ้ามัน ทำให้เราต้องไม่ติดลมเหมือนไปคอมเมนต์โต้ไปโต้มาขนาดผมอะ น้อยแล้วนะ ผมก็ยังไปตกหล่มมา ไม่ว่ากลุ่มนางงามหรือกลุ่มอื่นๆนะ ยิ่งเพื่อนผมสมัยก่อนเลยนะโหแบบเถียงเวลาเสียเวลาเถียงนานมาก มันไม่มีประโยชน์เลยนะ แต่บอสเนี่ยเขาได้มีประโยชน์เพราะว่าก็ทำ ไอ้ตรงนี้โดยตรงไง นะ หมายถึงบอสณวัฒน์นะ <laughs> ไม่น่าไปเอ่ยชื่อ เอาเป็นว่าสรุปเลยก็คือว่านะทั้งเรื่องหุ้นเรื่องความรักแล้วก็อีกหลายเรื่อง คือยกตัวอย่างสมมติว่าเราเลิกกับคนหนึ่งไป ใช่ไหมฮะ ถ้ามันมีปัญหาเยอะเงี้ย เราอาจจะไม่ได้เจอคนใหม่ได้ง่ายๆนะ แต่ผมว่าออกมาดีกว่า ไม่รู้สิ ผมมีความเชื่อว่า อันนี้ ต้องบอกก่อนว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักแต่ผมแค่นึกอะไรได้ก็ยกตัวอย่างขึ้นมาไง ยกตัวอย่างขึ้นมา ถามว่าเราสามารถเปลี่ยนคนที่ toxic ไม่ว่าจะเป็น เพื่อนหรืออะไรแบบนี้ได้ไหม ถ้าเปลี่ยนได้ก็ลองดูนะ แต่อย่าไปพยายามเยอะเกินไป เฟดออกมาดีกว่า อาจจะไม่ต้องเลิกคบแต่ห่างออกมา หรืออย่างสมมุตินะ เอาแบบเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะ unfollow ไง แต่ไม่ได้แบบว่า unfriend อะไรอย่างเงี้ย คืออย่าไปรับ นะ จริงๆอ่ะ คนเราอ่ะมันมีกลไกการตัดโดยอัตโนมัติ แต่ส่วนใหญ่จะตัดอย่างเงี้ย 10-20% ไง แต่ผมอ่ะรู้สึกว่าต้องตัดไปเลย 80% นะทั้งหมดแล้วคุณจะโล่ง แล้วคุณจะสามารถโฟกัสในสิ่งที่สำคัญจริงๆได้ นะ จริงๆหุ้นมันก็มีอีกอันหนึ่งนะ แต่ผมจะเก็บไว้ใช้โดยส่วนตัว คือผมอยากซื้อหุ้นตัวหนึ่งให้มากกว่านี้ แต่ผมก็กลัว นะ ก็เลยซื้อได้น้อยมาตลอด คือตอนนี้เริ่มไม่น้อยแล้ว แต่ว่ามันก็ยังกลัวอย่างเงี้ย ผมควรจะแบบโฟกัสไปเลย ผมอธิบายไม่ถูกว่ามันจะมี หรืออย่างเรื่องออกกำลังกายบางคนก็ออกซะเยอะเลยคิดว่ามันดีไง คือออกกำลังกายโดยหลักทั่วไปมันดีถูกไหมแต่กลายเป็นว่าพอมันเสพติดแล้วเนี่ย ผมว่าวิ่งเยอะๆเนี่ยนอกจากเข่าเสื่อมนะเอ็นร้อยหวายผมเห็นเจ็บมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันคือมายาเลยนะ ผมไม่อยากจะใช้คำว่ายึดติดอะไรเงี้ย คำว่ายึดติดผมว่ามันไม่ดีเท่ามายาคือพอนึกคำว่ามายาปุ๊บเฮ้ยมันจะต้องถอดออกมา จากมายานะแต่จริงๆถ้าเชื่อหลักพุทธมันมายาทุกอย่างแต่ผมมองว่าถ้าสิ่งที่มีประโยชน์และทำง่ายอันนี้ก็เป็นมายาแต่เป็นมายาที่เชิงบวก นะ แล้วก็ถอดจากมายาเชิงลบแล้วมาทุ่มกับมายาเชิงบวกนะ และไอ้เรื่องการ cut loss เนี่ย cut loss หุ้นเนี่ยผมก็จะฝึกให้มากกว่าเดิมนะ มันก็คือการถอนมายาแต่มันถึงแม้จะเสียเงินไปบ้างนะเสียไปหลายๆครั้งมันก็เป็นเงินเยอะอยู่ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมมองว่าถ้าเสียตอนนั้นปุ๊บเนี่ยต่อให้มันเด้งใส่หน้าคุณไปหาตัวใหม่ที่ชัวร์กว่าเนี่ย คือแน่นอนไปหาตัวใหม่ก็อาจจะโดนนะแต่ถ้าเล็งดีๆอ่ะผมว่ามันมีโอกาสได้มากกว่าเสีย อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ลองเอาหลักนี้ไปใช้ดูนะลืมไปเลยนะอยากสนับสนุนช่องโอนเงินที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ที่ผมให้ไว้ใน YouTube นะหรือ Super Thanks มาก็ได้นะ จริงๆผมอยากจะไปเตือนเรื่องหุ้นแลนด์แอนด์เฮาส์ แต่ว่าผมคิดว่า อย่าเลยคือเตือนได้แต่ว่าเวลามันดึกแล้วผมทำแค่คลิปเดียวหรือเป็นคลิปอื่นดีกว่าเนี่ยผมเชื่อในสัญชาตญาณผมนะ ผมคิดว่าการแบบเนี้ย คิดแล้วแล้วรู้สึกว่าใช่ก็ทำนะ แล้วเนี่ยอย่างยกตัวอย่างผมติดเรื่องการทำคลิปเยอะไปวันนี้ก็ยังเยอะอยู่นะแต่ก็ยังถือว่าน้อยลงกว่าวันก่อนถึงแม้ คลิปที่ทำไปเมื่อวานเยอะๆมันก็พอมีดอกผลอยู่ นะแต่ถึงแม้ไม่เท่าเดิมแต่ผมพอใจในดอกผลนะแต่ผมก็รู้สึกว่าผมทุ่มตรงนี้เยอะเกินไปละ อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าหูหลักนี้มันเป็นแบบ ที่สุดยอดมากนะถ้ายิ่งประยุกต์ใช้แบบเข้มข้นมากๆนะชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปเลยนะแต่ผมไม่โฆษณาเยอะเพราะผมรู้สึกว่าหลักของผมมันดีโดยที่ไม่ต้องไปโฆษณาแต่ถ้าคุณไม่เข้าใจก็เขียนมาถามได้นะครับผมยินดีแนะนำนะโอเคแล้วเจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการนะครับอยากสนับสนุนช่องโอนเงินได้ที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์ของ YouTube หรือ Super Thanks ก็ได้นะครับสวัสดีครับ